เมตตาธรรมค้ำจุนโลก อรุณสวัสดิ์วัฒนมงคลขอความสมบูรณ์พูนผลบังเกิดมีกับ เอฟ ซี ของย่านกทั่วโลกเลยนะคะ ขอกราบสวัสดีขอให้โชคดีมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทอง ร่างกายแข็งแรงแข็งแรงกันทุกท่านค่ะ เอฟ ซี คะมายิ้มรับอรุณด้วยกันนะคะกับอากาศที่สดชื่นสดใสนะคะ มีหมอกเย็นชุ่มฉ่ำในยามเช้าค่ะ มารับความสุขและความน่ารักนะคะกับหลานๆนะคะ กิจกรรมของย่านกกับเด็กๆกันนะคะ แล้วก็ย่านกก็นำบุญมาฝาก เอฟ ซี นะคะ ทั่วโลกเลย เพราะว่าวันนี้ย่านกไปทอดกฐินมาสองวัดนะคะ แต่ว่าถ่ายให้ดูคร่าวๆพอประมาณเท่านั้นเองนะคะ ก็เกรงใจนะคะ เอฟ ซี ก็ ใช้เวลาเยอะก็เกรงใจในการทำงานของ เอฟ ซี ด้วยค่ะ แล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ เอฟ ซี ที่ให้คำแนะนำมาว่าการถ่ายทำคลิปของย่านกแล้วก็ปู่คมเนี่ยนะคะ บางทีภาพก็เลื่อนไปเลื่อนมาไว มาก แล้วก็ดูแล้วเวียนหัว อันนี้ย่านกก็ตรวจดูแล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆนะคะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ เดี๋ยวย่านกก็จะพยายามแก้ไขและปรับปรุงนะคะ ระบบการทำงานของมือของเรานะคะ กราบขอบพระคุณนะในในคำแนะนำค่ะ อันนี้ถือว่าติเพื่อก่อแล้วก็เพื่อการพัฒนาการทำงานของคลิปย่านก แล้วก็ปู่คมให้ดีขึ้นนะคะ อันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเป็นอย่างที่ท่านกล่าวไว้จริงๆนะคะ กราบขอบพระคุณจากหัวใจย่านกจริงๆค่ะ แล้วก็ชมกิจกรรมของย่านก ย่านกเอาบุญมาฝากทุกคนเลยนะคะ บุญทุกบุญทุกบาททุกสตางค์เป็นของ เอฟ ซี ของย่านกทั่วโลกเลยค่ะ
มีหลายไส้ค่ะ ไส้ฝอยทอง ไส้ข้าวโพด ไส้กล้วยจ้ะ เกลถือไว้ เกลถือไว้ เกลเกลแจกไหมคะเกล เกลแจกคนละกล่อง เกลมองนี่ เกลแจกคนละกล่อง ไส้ข้าวโพด บนรถอะ เอาไปบนรถด้วยอ่ะ สองอัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะย่าหรือยัง สวัสดีค่ะ วันนี้สวดมนต์หรือยังคะ สวดมนต์หรือยังอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามาสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิสาธุสาธุสาธุ สวยจังเลยโอ้โห จะมาหากันได้ยังไงเนี่ย มาหากันได้ไงอะ เอาย่าน้อยส่งมาป้าน้อยส่งมาป้าน้อยส่งมาแล้วค่ะ ชุดนักเรียนนักเรียนญี่ปุ่นเหรอคะ นักเรียนญี่ปุ่นเหรอคะลูก สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะปู่ยังคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะปู่คะ อืม ตาม ตามขับรถอะเห็นปะ ตามขับรถอะเห็นไหมคะ ตามไหนพี่ตามอยู่ไหน ตามขับรถ นี่พี่ตามขับรถ นี่ไก่เหรอลูก ตื่นห้าโมงเย็นกว่าเลยค่ะปู่ เพิ่งตื่นห้าโมงเย็นกว่าค่ะเนี่ย
ย่าแค่เคยอยู่ยันสี่ทุ่มเลยค่อยกลับบ้าน
หนูตื่นเย็นเลยลูกเขากลับกันหมดแล้วลูก
พระเอกมาตอนจบ
พระเอกส่วนมากพระเอกจะมาตอนท้าย
อืมอากาศเย็น
อ้าว ขนมหายไปหมดแล้ว
พ่อใครกิน
ขนม
พ่อกิน
เขาวางไว้บนโต๊ะ
วางไว้บนโต๊ะเขาจะเล่นกล่องใช่ไหมคะ
ตื่นตอนนี้นอนตอนไหนลูก
ให้ย่านะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ อืม คุยกัน คุยคุยกันอือ เพิ่งตื่น เพิ่งตื่น
จะหลับ
ตื่นกี่โมง
อืม
ห่วงเล่น
เอาคุยคุยกับพี่ชายจุ๊บ เอาคุยกันคุยกัน เออ เอาคุยกันคุยกัน เออ แอบยิ้ม
แต่ตอนเช้าพรุ่งนี้จะใส่ชุดไทยพาไปวัดใหญ่
เออพรุ่งนี้ไปใส่บาตรวัดใหญ่เหรอลูก
ต้องไปแต่เช้า
ไปไหว้พระ
เขาตื่นเช้าอยู่แล้วนะ
อืม
แล้วใส่ชุดไทย
เออพรุ่งนี้ครับ สวัสดีค่ะ เอายิ้มได้แล้ว เอาเต่าก่อนเต่าเต่าเต่า เต่ามาเดินตีขา ตีดินเดินมามันทำหัวปุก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 มันทำหัวปุกปุกปุก
นี่ตื่นตื่นดิ
เต่าเต่าเต่า มันทำหัว เต่าเต่า
เออ
เต่าเต่าเต่า
อะไรนะเอ๊ะ
มันทำหัวปุก
นี่
ปุก
ไม่มัดผม
สวัสดีปุโรค่ะ เขาจับเฟียมเสาบ้าน ป้านันเขาจับเฟียมเสาให้บ้านมังกรมิเกลแล้วค่ะ
อย่าเดินใกล้นะย่า มันจะบาดมือเออมันจะบาด
คมใช่ไหม จับเฟียมเสาคมจะบาดมือเอานะเนี่ย ไหนจับสิ อุ้ย เปียเฟียมคม อุ้ย มิเกลอุ้ย ประตูหน้าต่างกระจกอลูมิเนียมมาติดเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะกระจกโค้งๆสวยมาติดแล้วนะคะด้านนั้น ติดแบบอย่างเดียว มีฟุตบาททางเข้าบ้านค่ะปู่ มอบข้าง มอบข้างกัน กันน้ำกระเด็น กันกันน้ำกระเด็นสีลอกล่อนก็จะมอบข้างซ้ายขวา สามขั้นนะคะ บันไดสามขั้น อากาศเย็นมากเลยค่ะหลังนี้วิว เย็นมากเลย ตามระเบียงที่นั่งเล่นเยอะเลย ระเบียงข้างบ้านหน้าบ้านมีที่นั่งเล่นเยอะ นำโต๊ะมาตั้งได้เลยเย็นมากเลยค่ะเนี่ย ข้างบ้านหน้าบ้านมีพื้นที่ เดินเล่นเยอะ อยากได้ต้นไม้ก็แค่ใส่ถัง อันนั้นเอง ที่เดินเยอะแยะเลยว่าไงคะคนรวย <laughs> วันนี้มีคนรวย <laughs> คนรวยแจ็คพอตวันนี้ <laughs> ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังพันเต สัปปริวารัง กฐินะจีวรทุสสัง สังคัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต สังโฆ อิมัง สัปปริวารัง กฐินะทุสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิคาหิตวาจา อิ อิมินาทุเสนะ กฐินัง อัฏฐรตุ อัมหากรัง ทีครตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้ากฐินจีวร
ผ้ากฐินจีวร
กับทั้งบริวารนี้
กับทั้งบริวารนี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับผ้ากฐิน
ขอพระสงฆ์จงรับผ้ากฐิน
กับทั้งบริวารนี้
กับทั้งบริวารนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เมื่อรับแล้ว
เมื่อรับแล้ว
จงกรานกฐิน
จงกรานกฐิน
ด้วยผ้านี้
ด้วยผ้านี้
ประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทินสาธุ
ขอเชิญท่านอรวรรณ ฤกษ์มูลนะครับได้ประเคนตาลปัตร แก่ท่านเจ้าท่านพระครูพิทักษ์ปุญญาภรณ์นะครับจากคณะตำบลนครเขตสองเจ้าวาดวัดธรรมจักรนะครับ
เป็นบุญกฐินสามัคคีของวัดธรรมจักรอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะคะ
และสำหรับเจ้าภาพใหญ่นะครับท่านคุณหมออรวรรณ ฤกษ์มูลและครอบครัวพร้อมทั้งทีมงานก็เรียนเชิญที่โต๊ะอาหารด้านบนได้เลยนะครับเรามีชื่อของ
รบกวนฝาก เป็นเป็นวิดีโอเป็นวิดีโอ
คุณหมอและทีมงานอยู่นะครับ ท่านใดที่ไม่ได้เป็นสมาชิกของคุณหมออรวรรณและทีมงานนะครับเรียนเชิญที่โรงทานด้านล่างเลยนะครับ ครับ หากมีสิ่งหนึ่งประการใดผิดพลาดไปนะครับทางวัดธรรมจักรเราโดยคณะกรรมการวัดก็ขอกราบประทานอภัยนะครับสาธุชนคนทุกท่านนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับเจ้าภาพโรงทานทุกโรงทานที่มาร่วม สร้างบุญสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ในครั้ง
ติตังสุขโนสุโมโหตุ ขังพรหมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมัง ปทาขินังปทาขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกัตตวานลพันตเต ปา ตัวโพธิยา คุณแอลค่ะคุณแอล คุณวัฒนาค่ะ คุณจอย
ค่ะก็ขอ ฝากอานิสงส์ผลบุญให้ เอฟ ซี ของยานกทุกท่านนะคะมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงบุญรักษาเทวดาปกป้องคุ้มครองทุกท่านเลยนะคะให้มีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะคะอายุวันโนสุขังพลังมีสตางค์กระเป๋าโตๆทุกท่านค่ะ เอฟ ซี ค่ะ คิดหวังในสิ่งที่ปรารถนาก็ขอให้ได้สมอย่างใจที่ เอฟ ซี ปรารถนาทุกอย่างเลยนะคะสนุกและมีความสุขกับการทำงานด้วยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ย่านกต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะนำบุญมาฝากรับบุญกันด้วยนะคะ เอฟ ซี ทั่วโลกเลยสำหรับคลิปนี้ย่านกขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะกราบสวัสดีค่ะเราพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบายนะคะ
หลับอยู่แล้วลูกไม่มาจ่ายเงินเดือนวันนี้